สวัสดีคณาจารย์และนักศึกษา WGCC และพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางปภพพร จตุรนต์รัศมีรหัสนักศึกษา WGCC 2101 ขอบคุณพระเจ้าค่ะในวันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งค่ะที่ได้มารับใช้พระเจ้า ที่จะได้แบ่งปันในพระวจนะของพระเจ้า ชื่อเรื่องมองที่พระเยซู ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 14 ข้อ 29 พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู ก่อนที่เราจะเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าเรามาร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้า พระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอทรงเมตตานำพาเราให้เต็มล้น ด้วยสติปัญญาและความรู้ความยำเกรงที่มาจากพระองค์ในการแบ่งปันทั้งผู้ฟังและผู้แบ่งปันเอง ที่เราจะรับฤทธิเดชพลังแห่งพระวจนะของพระองค์ เพราะเราเชื่อ พระวจนะมีฤทธิเดชสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเราได้ ขออธิษฐานมอบไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์กราบทูลในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องค่ะ วันนี้มาเรียนรู้ในพระคำ มัทธิวบทที่14ข้อ29มองที่พระเยซูซึ่งในวันนี้ข้าพเจ้ามาขอแบ่งปัน มีทั้งหมด4ประการ ประการที่1มองบน ประการที่2มองทาง ประการที่3มองตาม ประการที่4อย่ามองต่ำ พี่น้องคะในวันนี้ ให้เรามองที่พระเยซู เราจะมาเรียนรู้ในรายละเอียดนะคะประการที่1มองบน มองที่พระเยซูคริสต์ พระเยซู เชิญชวนให้เปโตรเดินตามพระองค์ไปบนน้ำเปโตรมีความเชื่อความวางใจในพระเยซูไม่กลัวจมน้ำในพระธรรม มัทธิวบทที่1ข้อที่20 21กล่าวว่า แต่เมื่อโยเซฟในเรื่องนี้อยู่ดูเถิดมีทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาปรากฏ แก่โยเซฟในความฝันว่าโยเซฟ บุตรดาวิดอย่ากลัวที่จะ รับมารีเป็นภรรยาของเจ้าเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของ เธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เธอจะประสูติบุตรชายแล้ว เจ้าจะเรียกนามของท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านจะโปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความบาปผิดของเขาทั้งหลายพี่น้องคะในพระคำข้อนี้ ให้เรามองที่พระเยซูให้เราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ โดยเฉพาะเราเชื่อพระเยซูเกิดจากการอัศจรรย์ เกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องคะเรามาดูว่า เราดำเนินชีวิตตามพระคริสต์ ให้เรามองไปที่พระองค์ เราต้องร้องขอต่อพระองค์ เราต้องมีเป้าหมาย
อืม
การมองที่พระเยซูมองอย่างไรพี่น้องคะ
อืม
เรามองด้วยการจดจ่อ จดจ่ออย่างไรคะ
อืม
จดจ่อในการอ่านพระวจนะพระคำของพระเจ้า อ่านอย่างไรที่เราจะมีความจำที่เราจะจำได้เราต้องท่องจำถ้าเราทำไม่ได้ เราจะต้องอธิษฐานขอพระองค์ช่วยเหลือเราค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ในทุกวันนี้ชีวิตของเรา
อืม
เราอยู่กับพระองค์ เราอยู่อย่างไรคะในวันนี้ที่เราจะมีพระพร มากมายล้นไหลมาสู่ชีวิตของเราค่ะพี่น้องเรามาดูในพระธรรมมัทธิวบทที่7 ข้อ7และข้อ8จงขอแล้วจะได้
อืม อืม ขอบคุณพระเจ้า
จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอแล้วจะได้และทุกคนที่แสวงหาแล้วจะได้พบทุกคนที่เคาะแล้วจะเปิดให้เขาเอเมนพี่น้องทุกคนขอหรือยังคะ
อืม
ทุกคนแสวงหาพระเจ้าหรือยังคะในเวลานี้ แล้วรอพระองค์ว่าพระองค์จะเปิดให้เมื่อไหร่ทุกคนได้ทูลขอต่อพระองค์หรือยังคะ
รถมอไซค์
พี่น้องคะเราต้องตระหนักให้ถึงตรงที่ว่าทุกสิ่งที่เรามา
นี่แล้ว
เป็นลูกของพระองค์ เราในทุกสิ่งที่เราไม่มีวินัยในการรับใช้ในการที่ปรนนิบัติพระองค์ ในทุกอย่างทุกสิ่งในทุกวันนี้เราท้อแท้พี่น้องค่ะ เราต้อง
อืม
ได้รับการเรียนรู้ที่เราจะทูลขอต่อพระเจ้าให้เรามีใจนะคะพี่น้องในท่าทีของเราในการร้องทูลวิงวอน ที่จะพึ่งพาพระเจ้าให้เรามีชีวิต ที่ชอบธรรม โดยที่เราจะมีใจที่บริสุทธิ์และสะอาด ใจสะอาดไม่พอนะคะพี่น้องต้องมีมือที่สะอาดด้วย ในการที่จะหยิบ
อืม
พระคำของพระเจ้ามาอ่าน มาใคร่ครวญในทุกๆวันนะคะพี่น้องที่เราจะพบพระองค์ พี่น้องคะเรามาดูในยอห์นบทที่15ข้อ7กล่าวดังนี้นะคะ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ใน ท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาท่านก็จะได้สิ่งนั้นเอเมนพี่น้องคะทุกคนขอ แล้วจะได้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอพระเจ้าไม่ได้นี่เองพี่น้องคะทุกวันนี้ ขอทุกคนที่จะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ พระองค์เปรียบ เป็นเถาองุ่นและเราเป็นกิ่งที่จะเกิดผลต้องติดสนิทให้แน่น คำว่าสนิทนะคะพี่น้องถ้าไม่แน่นก็อาจจะหลุดได้นะคะพี่น้อง เมื่อเรา มองที่พระเยซูวันแล้ววันเล่าพี่น้องค่ะเราต้องพบพระเยซูอย่างแน่นอนข้าพระองค์ มั่นใจเพราะข้าพระองค์ในทุกวันนี้ขอการมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์พระองค์เจ้าขาพระองค์อย่าได้พรากจากลูกนะคะขอพระองค์ทุกวัน มีหัวใจที่สั่นเครือ ขอพ่อทุกวันที่ กลัวพ่อจะ เอาลูกพรากจากพระองค์นะคะพี่น้องเราตามมาดูประการที่สอง มองทางมองอย่างไรคะพี่น้องขา เรามองตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ พระองค์ทรงนำ ในการที่จะให้เรานำเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ เราจะมีความเชื่อตามแบบอย่างมองตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเป้าประสงค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์ค่ะพี่น้อง ที่เราจะมีตาจิตตาใจฝ่ายวิญญาณเหมือนคนใส่แว่นค่ะพี่น้องแว่นสองเลนค่ะพี่น้อง ระยะใกล้และระยะไกลฝ่ายจิตวิญญาณของเรามองนะคะเราจะมองเห็น ในตาปกติของเราเราจะเห็นถนนใช่ไหมคะเห็นทางที่เราเดินแต่ในวันนี้เป้าประสงค์ของพระองค์คือให้เราได้พบชัยชนะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะพี่น้องเรามาดูในพระธรรมมัทธิวบทที่1ข้อ23กล่าวว่าดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลซึ่งแปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา อิมมานูเอลพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับทุกคนผู้เชื่อทุกคนนะคะพี่น้องดำเนินโดยพระคุณด้วยความเชื่อด้วยความวางใจ พี่น้องคะเรามาดูในพระคำ ในฮีบรูบทที่11ข้อ1ถึง ข้อ3ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริงโดยความเชื่อนี่เอง คนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้าโดย ความเชื่อนี่เองเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างกัลปะจักรวาลด้วย พระดำรัสของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นเอเมนพี่น้องค่ะในทุกวันนี้ สิ่งที่เรามองเห็น ที่ปรากฏให้เรานะคะ เราเห็นไหมพี่น้องคะในสิ่งที่เราไม่เห็นเราเห็นไหมเราต้องเข้าใจในความเชื่อในความมั่นใจสิ่งที่เราหวังไว้ว่า เรามั่นใจในสิ่งที่ เรามองไม่เห็นโดยการรับรองที่มาจากพระเจ้าด้วยความเชื่อค่ะพี่น้องค่ะ ให้เรามีความเชื่อมั่นในพระเยซูคริสต์ให้เรามีความหวังใจในพระองค์นะคะพี่น้อง ในพระธรรมฮิบรูบทที่11ข้อ6ได้กล่าวว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ก็ไม่ได้เลย เพราะผู้ที่จะมาหาพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรง
อืม
ดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่ปลงใจแสวงหาพระองค์ พี่น้องคะในพระธรรมตอนนี้ ได้กล่าวบอกกับเราทุกคนว่า พระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้าพอพระทัยผู้ที่มีความเชื่อพระองค์สัญญาว่าจะประทานบำเหน็จให้กับเราตามความเชื่อ ตามขนาดของความเชื่อของเราเป็นอย่างไรพี่น้องดูนะคะว่าความเชื่อของคริสเตียนเป็นเรื่องสำคัญมากชีวิต คริสเตียนเริ่มต้นจากความเชื่อ พี่น้องคะในชีวิตของเราทุกวันนี้ เราตรวจสอบตัวเองทุกวันนี้เราดำรงอยู่โดยความเชื่อโดยพระคุณความเชื่อเราจะต้องขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอหรือเปล่าคะพี่น้อง ขอทรงโปรดได้ ให้ความเชื่อของเราได้มากขึ้นมากขึ้นโดยการขอ เพื่อที่จะให้เรามีกำลังในการดำเนินชีวิต ไปให้ถึงมาตรฐานของพระเยซูคริสต์พี่น้องค่ะ เรามาสำรวจนะคะว่าท่าทีของคนที่แสวงหาความเชื่อ คนที่มีความเชื่อในพระเจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เอเมนพี่น้องคะ พี่น้องเห็นพ้องไหมคะในตรงนี้ เราได้มองตาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสอนเราในแต่ละวันหรือยังคะเราดำเนินตามพระองค์หรือยังในจุดนี้ค่ะพี่น้อง
อืม
พี่น้องคะเราตามมาดูประการที่ 3มองตาม
ก็จะเหมือน ปกติก็ไม่ค่อยเหมือนกันปกติ
เรามองง่ายๆก็คือเราทำตามนะคะพี่น้องด้วยการเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อ16และ17พระคำทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว
อืม
การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในการชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง
อืม
พี่น้องคะในพระคัมภีร์ เป็นหลักการดำเนินชีวิตของคริสเตียนทุกคนที่มีวิถีชีวิตของเราให้เดินตามพระวจนะด้วยใจเชื่อฟังด้วยใจนบนอบถ่อมตน มองตามพระวจนะของพระเจ้าด้วยหัวใจที่เชื่อฟังพี่น้องคะ ข้าพเจ้าเองก็ได้ตื่นเต้น ถึงเรื่องพระคัมภีร์ที่ กล่าวไปแล้วนี้นะคะพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า พี่น้องจับที่หัวใจของตนเองดูสิคะทุกคนจับดูสิคะ ได้รับการตักเตือนว่ากล่าวแก้ไขในสิ่งผิดกี่ครั้งแล้วพี่น้อง ได้รับการอบรมกี่ครั้งแล้ว ได้เข้าห้องเย็น
อืม
กี่ครั้งแล้วได้สารภาพผิดบาปกี่ครั้งแล้วพี่น้องคะ ว่าเราเป็นคนชอบธรรมหรือยังเราเป็นคนของพระเจ้าหรือยังวันนี้เรามีความสามารถที่พ่อของเราจะรับเราเป็นลูก เราจะพรักพร้อมในการที่เราทำดีทุกอย่างหรือยังพี่น้องการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิต
อืม
เรายังเป็นผู้ที่พูด กล่าว ชัดถ้อยชัดคำในเนื้อคำพูดนั้นมีคำโกหกอยู่ไหม ยังมีนิสัยชีวิต เดิมๆอยู่ไหม เราเดินตามพระวจนะของพระเจ้า
อืม
พระคัมภีร์วางอยู่ได้หยิบมาอ่านหรือว่าอยากย้ายมัน ฝุ่นเกาะแล้ว
หรือว่าเขาเทศนากันอยู่
มีไหมลองไปรูปดูสิคะพี่น้อง
เสียงเทศนาคอร์สเรียน
เรามีกี่เล่มเราเอามาตั้งดูซิในนั้นมีอะไรพี่น้องคะ
เลี้ยงของ
วันนี้ข้าพเจ้าเองสำรวจนะคะพี่น้อง ว่าได้ซื้อมากี่เล่ม นะคะด้วยใจถ่อมใจว่า
อ๋อ
เล่มนั้นสวยเล่มนั้นแพงต้องซื้อให้แพงสุด ตัวใหญ่สุดเพราะด้วยวัย ของเรานะคะพี่น้องแต่อีกกี่เล่มที่เรายังไม่ได้อ่านพี่น้องคะเรามาเป็นคริสเตียนทุกวรรคทุกตอนที่พระวจนะ
อืม พี่บอลส่งช่วงส่ง
ของพระองค์ได้ ใส่ไว้ให้เราดำเนินชีวิต
แล้วก็ถึงไม่เป็นไรอ่ะ
วิถีชีวิตของเรา นะคะมองตามพระวจนะของพระเจ้าด้วยหัวใจที่เชื่อฟังพี่น้องค่ะ
อ๋อ
พี่น้องคะเรามาดูประการที่4นะคะ อย่ามองต่ำ
อืม
อย่ามองที่น้ำพี่น้องคะอย่ามองที่สถานการณ์โลก ปัจจุบันในพระธรรมมัทธิวบทที่14ข้อ30แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัวแล้วก็จมลงก็ร้องว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ช่วยข้าพระองค์ด้วยพี่น้องคะเปโตรกล่าวจะจมน้ำจึงร้อง เรียกหาพระองค์ เริ่มต้น เปโตรเชื่อพระเยซูก็เดินบนน้ำได้แต่พอนานๆสถานการณ์รอบๆข้าง
อืม
เข้ามาเขาเห็นลมพัดแรงมากเขาจึงเกิดความกลัว
อืม อืม
พี่น้องค่ะ เขาเรียกร้องหาพระเยซูให้มาช่วยเปรียบกับเราในสถานการณ์ปัจจุบันนี้พี่น้องค่ะ เราเรียกใครให้ช่วยเมื่อเราเผ
อืม
ชิญกับปัญหาไม่ว่าจะภัยพิบัติทั้งโรคระบาดโควิดเข้ามารุมล้อมรอบๆบ้านรอบๆกายเรา ภัยสงครามภัยกันดารอาหารขาดแคลนมากมายทุกเรื่องพี่น้องค่ะในวันนี้
อืม
อย่าให้เราได้ยึดติดกับสถานการณ์รอบๆข้างนะคะพี่น้องอย่าให้ความคิดด้านลบๆเข้ามา
อืม
รุมเร้าในสมองของเราพี่น้องคะ เรามาดูในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ6และข้อ7พระเยซู
อืม
ตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเราเป็นความจริงเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้
ไม่ตาย อื มค่อยๆเก็บ
นอกจากมาทางเราถ้าพวกท่านรู้จักเราแล้ว
ค่อยๆแชทเราก็ได้
ท่านก็รู้จักพระบิดาของเราด้วย ตั้งแต่นี้ไปท่านก็รู้จักพระองค์และได้เห็นพระองค์พี่น้องคะ ให้เราเชื่อว่า ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่เราจะต้องอธิษฐานนมัสการพระเจ้าแล้วเราจะผ่านวิกฤต
อืม
ทุกสิ่งอย่างที่กล่าวมาแล้วนั้นพี่น้องคะเราต้องผ่านไปด้วยได้กันได้อย่างแน่นอน
อืม อืม
พี่น้องเรามาดูนะคะว่าในฟิลิปปีบทที่4ข้อ6กล่าวว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่
โอเค
จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ พี่น้องคะเราดูในสิ่งนี้ว่า วันนี้เรากระวนกระวายในสิ่งใดเราขอกับพระองค์หรือยัง
อะไร
ที่พระองค์จะทราบในทุกสิ่งที่เรากระวนกระวาย
ก็เรียนรู้
สิ่งที่เราไม่ได้ขอเราไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องคะเราต้องเข้ามา
เรียนรู้กันทุกคนเลย ตั้งแต่เรียนรู้มา
อธิษฐานด้วยการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณเรามาเริ่มต้นกันนะคะพี่น้อง
คนก็
ด้วยหัวใจที่สั่นเครือของผู้พูดเองก็ มีทุกวันค่ะพี่น้องคะด้วยความกระวนกระวายแต่ก็วางใจและเชื่อว่าพระองค์ทำได้ทุกสิ่งในลูกาบทที่1ข้อ 37พระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่งทำได้จริงๆค่ะพี่น้องขอยืนยันพี่น้องคะเรามาดูในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อ 34พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า
เสียง หาย เสียงหาย ใช่ มันเป็นช่วง
อาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของผู้ที่ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จพี่น้องคะใน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว เออ
บริบทนี้ การทำตามพระประสงค์ของ
โอเค ไปเยอะมากที่มีที่ก็มีเป็นสิบ
พระองค์ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามพระมหาบัญชา
เล่ม
พระองค์
อืม
ได้ตรัสกับเราบอกกับเรานะคะว่า
อืม
ในมัทธิวบทที่28ข้อที่19และ
เออ
20เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
เออ อืม ค่ะ
สอนให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ดูเถิดเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอจนกว่าจะสิ้น
อืม
โลกเอเมนพี่น้องค่ะ ในทุกวันนี้เราดำเนินชีวิตตามพระมหาบัญชา การประกาศข่าวประเสริฐ ในวันเวลานี้นะคะได้ยินเสียงท่านศาสนาจารย์กิตติคุณ
อืม อืม
ท่านให้เราดำเนินชีวิตตามพระมหาบัญชาการประกาศข่าวประเสริฐต้องเรียนรู้การเป็น พยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์การสำแดงชีวิตให้คนอื่นเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเราค่ะพี่น้อง
อืม
ในวันนี้พี่น้องคะ
อืม
เราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ต้องขอบคุณคณาจารย์ ขอบคุณสถาบัน ของเรานะคะ WGCC ห้องเรียน Worldwide Prayer ที่มีคณาจารย์มีหัวใจ
อืม
ที่เข้ามาสอน
อืม
ด้วยการจัดเตรียม
เออก็ดี
สติปัญญาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ให้ท่านได้มาสอน ไม่รู้จะบอกว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านอย่างไรนะคะพี่น้อง
อืม
ขอบคุณพี่น้องที่ทำให้ ลูกของพระองค์ทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เป็นนักศึกษา ทำให้เราได้มาเรียนรู้พระคำทำให้เราได้เติบโตขึ้น
อืมอืม ก็ต้องมีประสบการณ์นะ
ในความเชื่อ ในความหวังใจโดยเฉพาะให้เราตระหนักในพระคุณของพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะ เรามาดูในฮีบรูบทที่4ข้อ12มาดูด้วยกันนะคะพี่น้อง
อืม
เราจะไม่สงสัยว่าทำไมคณาจารย์ของเรามีหัวใจที่ ต้องการทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ
อืม
คำว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ยินทุกวันค่ะพี่น้อง
อืมอืม
ที่ทุกคนต้องการที่จะเติบโตนะคะในฮีบรูบทที่4ข้อ12เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิต
อืม
ทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูกและสามารถวินิจฉัยความคิดความมุ่งมั่นในใจด้วย
อืม อืม
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้า ในข้อนี้ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้พระวจนะของพระองค์อย่าง สุดจิตสุดใจเลยพี่น้องคะ
อืม
เพราะว่า ข้าพเจ้าได้อ่านแล้วสะเทือนเลยนะคะพี่น้องคะในจิตวิญญาณของ ตัวเอง พระองค์ได้กล่าวบอกว่าแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณพี่น้องค่ะ ในการเรียนรู้พระคัมภีร์ในบางครั้งอาจารย์สอน
อืม
การเรียนรู้ การพูดพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้า
อืม
ในสมัยที่
อยากจะหาของสนใจจริง
อดีตที่ข้าพเจ้าเป็น นักศึกษาใหม่ๆก็ขอพระเจ้าที่ยกโทษบาปผิดขอสารภาพบาปกับพี่น้องและคณาจารย์
ไม่เอาเลย
อาจารย์คุณพ่อสุนทรนะคะณที่นี้
อืม
รู้เท่าไม่ถึงการค่ะพี่น้อง
รู้
ในพระวจนะพระคำของพระเจ้าอาจารย์สอน
รู้
อืม
ไม่เข้าใจค่ะด้วยความที่เรา มีหูค่ะแต่ไม่ฟังในพระคำก็บอกว่ามีหูจงฟัง
อืม แต่บางทีคุณจะชอบของ
รู้
พระองค์ก็ยังบอกว่าให้เร็วในการฟังช้าในการโกรธพี่น้องคะ
ที่จะชอบ
ไม่ได้เร็ว
เสื้อคลุม
แต่เร็วในการเถียงค่ะไม่ได้เร็วในการฟังเมื่ออดีตนะคะพี่น้องก็ขอสารภาพแล้วสารภาพเราวันนี้ก็สารภาพกับคุณพ่ออีกนะคะพี่น้อง
อะไรเนี่ย ไปแล้ว
คะเรามาดูว่าในวันนี้ การที่เรามองที่พระเยซูให้เรามองบนนะคะพี่น้อง มองบนก็คือมองที่พระเยซูเบิ่งตามองที่พระเยซูเรายำเกรงพระองค์หรือไม่ ปักตาที่พระเยซูพี่น้องเราจะมองสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเรามองที่พระองค์ก่อนนะคะพี่น้องแล้วมองตามว่าพระองค์บอกอะไรเรามองทางของพระเยซูที่จะให้เราทำอะไรในทุกๆวันที่พระองค์บอกว่าวันนี้ก็พออยู่แล้ว พรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ พี่น้องคะเราอย่ามองต่ำเราอย่ามองมาตรฐานของพระองค์อย่าประเมินพระวจนะต่ำเราต้องมองด้วยหัวใจที่ เชื่อฟังในพระวจนะพระคำของพระเจ้า ความเป็นจริงพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแล้วได้พี่น้องคะ พี่น้องเป็นลูกของพระเจ้ามาก็นานพอสมควรบางคนก็เป็นผู้เชื่อใหม่พี่น้องคะ
ตอนนี้เห็นมันมีสมาชิกคนอื่นออกคนหนึ่ง
ก็จะบอกกับพี่น้องว่าในวันนี้ เราเห็นเราจึงเชื่อเราก็ได้รับ
อืมจะเป็นป่ะ
เราเห็น จึงเชื่อยิ่งเชื่อก็ยิ่งได้รับพี่น้องมองเห็น
ตัวโทรศัพท์น่าจะเปลี่ยนเครื่อง
ทุกสิ่งอย่างได้รับการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข แต่ไม่เชื่อก็จะไม่เห็นอะไรเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะในวันนี้
อืมใช่ใช่
เราต้องกลับไปสำรวจตัวเองแม้แต่ตัวข้าพเจ้าเองนะคะว่าการที่เรามองไม่เห็นเราเชื่อไหม
ออกพร้อมๆกันนะ ถ้าออกพร้อมกันก็สะดวกแต่ถ้าออกทีละปุ่ม
แล้วเราได้อะไรพระคุณความรักของพระองค์
อาจจะ ยาก
ที่เราจะขอบคุณพระองค์ทุกๆวัน ที่เรามาเรียนรู้ในพระคำพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าขับเคลื่อนไหวในตัวเราเรามีความเชื่อขนาดไหนเรายังสงสัยอยู่ไหมพี่น้องคะ
อืม
เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ
อืม
ร่วมใจค่ะสาธุการแด่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระวจนะแห่งพระคุณของพระองค์ที่นำเราให้เดินติดตามพระองค์ในการทำงาน
เปลี่ยนเครื่องก็ได้ อาจจะเปลี่ยนเครื่องใหม่อืมเปลี่ยนเครื่องใหม่ต้องกดออกก่อน
ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ ทำการดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์อธิษฐานกราบทูลในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ